ขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ
เที่ยวกำหนดเวลา หกนาฬิกาจอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่เก้าขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดห้า กรุงเทพ หัวลำโพงไปทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก วันนี้ได้รถจากอันต้อม ครับผม เหมือนจะได้เป็นเครื่องยนต์แคทครับผม อ่าใช่จริงๆด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูว่าได้เบอร์อะไรกันครับ สี่สองสองหนึ่งครับผม
โปรดทราบขณะนี้ประมาณสามนาทีได้เวลาปล่อยขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองหนึ่ง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เที่ยวกำหนดเวลา หกนาฬิกาจอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่ เก้า จะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ Attention please, attention train number two ป่าสักชลสิทธิ์ train will board
มาแล้วครับ
at platform number nine. Thank you.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ